สวัสดี TIC รุ่นที่ 18 ทุกๆ คนเลยนะคะ และแล้วก็ถึงวันบินแล้วนะคะทุกคน เช้าวันที่ 28 เดือนพฤษภา 68 เวลาประมาณตี 5 นะคะ แฟนก็ออกจากที่พักคนเดินทางค่ะ แฟนนะคะนอน 2 คืนรวมค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 210 บาท เราไม่ได้นอนพักกับแฟนนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเดินไปกรมแรงงานหรือว่าขี่วินมอเตอร์ไซค์เอา ที่พักห่างจากกรมแรงงานนะคะ ก็ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ประมาณนะคะ เราก็จำไม่ได้เหมือนกัน ถึงกรมแรงงานแล้วก็จะไปรวมตัวกันที่ตึกประกันสังคมนะคะ รถบัสน่าจะมารอประมาณ 6 โมงหรือเปล่าคะ นี่ก็ไม่ได้ถามแฟนเหมือนกันนะคะ คันที่แฟนนั่งนะคะ ก็จะเป็นคันแรกเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางนะคะ ออกจากกรมแรงงานแล้วค่ะ อันนี้ก็ถึงที่สนามบินแล้วนะคะ พอลงจากรถปุ๊บนะคะ แอดมินก็จะให้ไปรอที่ประตู 9 ค่ะ เราก็บอกแฟนนะคะ ทุกคนรออยู่ตรงนู้น ลูกสาวลูกชายก็คือดีใจนะคะ เจอพ่อแล้ว เพราะว่าวันที่เดินทางลงมานะคะ ก็ไปพักที่ชลบุรี 1 คืน เด็กๆบ่นว่าไม่ได้นอนกับพ่อเลย ก็เลยบอกกับเด็กๆนะคะ ว่าเดี๋ยวค่อยไปเจอพ่อที่สนามบินก็ได้เนาะลูกเนาะ เวลาประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาที แอดมินนะคะก็จะให้ไปที่ด่านตรวจคนหางานกรมการจัดหางานค่ะ ก็จะต่อแถวรอคิวนะคะ ของแฟนได้คิวที่ 24 ค่ะทุกคน พอตรวจเสร็จนะคะ ก็จะเดินไปเช็คอินที่สายการบินไหหนานแอร์ไลน์ค่ะ ลืมบอกนะคะกำหนดบินของแฟนนะคะ บินเวลาบ่ายโมง 50 นาที เช็คอินแล้วก็ชั่งน้ำหนักกระเป๋านะคะ น้ำหนักของกระเป๋าก็คือไม่เกินนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ บันไดนี้ก็คือทำให้น้ำตาเราไหลหนักมากเลยค่ะทุกคน แม่กับลูกสาวก็คือร้องไห้ฉ่ำมาก พยายามกั้นไว้ก็คือกั้นไม่อยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ คือยืนร้องไห้อะคือแบบเราพยายามจะไม่ร้องให้ลูกเห็นนะ สุดท้ายลูกก็เห็น แล้วก็ร้องไห้ตามแม่ ก็บอกกับตัวเองกับลูกๆนะคะ ว่าอดทนเอา เดี๋ยวพ่อก็กลับมา 5 ปี 3 เดือนเอง อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะ หลังจากขึ้นบันไดมาแล้ว สนามบินสุวรรณภูมิก็คือใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้แฟนก็กำลังเดินไปรอขึ้นเครื่องนะคะ ถ้าใครหิวนะคะ ลงจากบันไดเลื่อนนะคะ จะอยู่ซ้ายมือ อันนี้ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าถึงประเทศอิสราเอลแล้วจะเป็นอย่างไร ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ